ครับ
มีแน่นอนครับ มีปัญหาแน่นอนแต่ปีหน้า อย่างผู้ปฏิบัติงานหัวหน้าแดงก็รู้ดีว่าถ้าไฟเริ่มไหม้ปีนี้แล้วปีหน้ามันแห้งจัดแล้วเชื้อเพลิงมันเยอะนะครับแรงแน่นอน แต่ว่าก็อยู่ที่น้าแดงเราอยู่ทุกปีครับ ก็โซนน้าแดงเราอยู่ทุกปี ที่กังวล
เพราะว่า
ปีนี้ตัดมาให้ไม่ลุ้นเลยอ่ะ
เพราะว่าทั้งผู้บังคับบัญชา ทั้งแบบ ทั้งระดับประเทศแล้วก็ของเชียงใหม่ก็ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับดอยสุเทพปุยครับ
ครับ คุณก็เขาบอกกันว่าไฟไหม้สุเทพคือไฟไหม้ทั้งประเทศครับ
<laughs>
ยิ่งโซนที่โซนหน้าดอยนะ โซนหน้าดอย เมื่อวานเคยลงขอไปตั้งแต่ตอนแรกๆว่ามันมีส่วนสำคัญที่จะช่วยเราได้เยอะเยอะมากเลย เพราะว่าบางที มันถึงพื้นที่เร็วกว่าแล้วก็เราดูได้ว่าไฟไปทางไหนอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นปี67นี้ฮอตสปอต100กว่าจุดนะถ้ามีแค่3จุด แต่ว่าสติเองเข้าไปดับไฟก็23ครั้ง23ครั้งคือ ต้องชื่นชมแบบเจ้าหน้าที่เราแล้วที่ไฟป่าแล้วก็พี่ทหารนะคือเข้าถึงพื้นที่เร็วดับเร็วเจอเร็วดับเร็วเลยไม่ทำ hotspot จัด2รอบคือรอบ บ่าย2 โมงกับรอบตี 2
อืม
ครับ มีครั้งแรกที่พลาด hotspot จุดแรกที่พลาดคือดับหมดแล้วดับสนิทแต่ว่าลืมดับตอ
อืม
เราเตรียมจะจับได้ครับ เลยบอกว่าเน้นว่าถ้าดับสนิทแล้วก็ถ้ามีตอถ้าเครื่องพอจะดับได้ให้ดับให้สนิทเพราะว่ากลัวครับมันเป็นจุด hotspot ทั้งที่พื้นที่นั้นเราดับไฟไปแล้ว
แล้วทางที่เมื่อครั้งที่แล้วที่นายกมากับกรมทรัพย์ก็มีนโยบายเรื่องโดรนจากองค์กรนะ
นี่ครับตอนนี้
ขออนุญาตถือภาพครับ หนึ่งสองครับ ลูกครับ หนึ่งสองครับ
ก็ ขออันดับแรกก็ขอขอบคุณทางทีมงานของทหารที่มาช่วยเหลือ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกก็คือเห็นให้การช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับก็รู้สึกเป็นยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราดูแลกันและกันแล้วก็ช่วยเหลือปัญหาเรื่องไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็กหมอกควันของจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ซึ่งอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนี่ก็เป็นอุทยาน ที่อยู่ติดเมืองแล้วก็เป็นอุทยานที่ชาวเชียงใหม่ให้ความสนใจและคนเชียงใหม่รักอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ ก็ปีนี้ถึงสถานการณ์ไฟป่าอาจจะ ไม่ได้รุนแรงมากแต่ว่าได้รับความร่วมมือดีจากพี่ๆทีมทหาร ที่ให้ความร่วมมือกับหน่วยพิทักษ์ไม่ว่าไฟป่าหรืออะไรทุกอย่างก็ เป็นรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมากแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าจะได้ร่วมงานกันอีกร่วมมือครับผมครับ
ครับครับทางทหารก็ ยินดีนะครับที่จะ
ครับ
ปฏิบัติงานร่วมกันนะครับกับทางอุทยานครับซึ่งลำพังทหารเองเนี่ยถ้าสมมติว่ามาปฏิบัติงานเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านป่าหรือว่าด้านไฟป่าเนี่ยไม่เพียงพอ
ครับ
ก็ต้องพึ่งพาทางเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับซึ่งก็ได้ความร่วมมืออย่างดีนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมากแล้วก็
ครับ
ทำให้เราเนี่ยปฏิบัติงานร่วมกันได้ถูกจุดแล้วก็ ผลประโยชน์ที่ได้นะครับก็เป็นผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับเพื่อเมื่อจุด
ครับ
hotspot เราไปดับไฟนะครับทาง PM 2.5 ก็ลดลงทำให้พี่น้อง
ใช่
เชียงใหม่ได้ คุณภาพอากาศที่ดีนะครับ
อากาศบริสุทธิ์ครับ
ใช่ครับรวมถึงตัวเราเองและครอบครัวเราด้วยนะครับ
ใช่
ก็ตรงนี้ก็ขอบคุณทางอุทยานมากๆเลยครับแล้ว ในโอกาสหน้าก็คงมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกครับ
ได้ครับผมยินดีเป็นอย่างยิ่งครับน่าจะร่วมงานกันอีกหลายหลายหลายเคสเลย
ครับ ครับ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ